ไม่เอาดีกว่า
เข้าหน่อยก็ได้พี่ตอนออกตัว
เออ ก็ตออกตัวแล้วทิ้งเลย
ไอ้สองสามพอใช่ไหม
สองสามครับ แต่ว่าอาจจะสองอย่างเดียวครับ
อ่า วัยคะนองTrackนะขออนุญาตดูรถที่นี่นะอุ้ยมากับยางโอ้ยโกงมากเลยอ่ะ โอ้ยอะไรครับเนี่ย
อ้าวโด
อะไรครับเนี่ย พี่มาวิ่ง track day ใส่อาตองแปดมาแล้ว โอ้ยยางใหม่ซะด้วย
สามสนามครับยางนี้
โอ้โหโคตรใหม่เลยอ่ะ นี่หนึ่งเก้าศูนย์ E โอ้ยภายใน เต็มระบบ
แต่วันนี้ตุ๊ดอะบอกเลย
หล่อมากคันนี้ Baby Benz Like a Boss โอ้โห สุดยอด
ใช่ไงก็สามสามไง
สุดยอด หล่อมากคันนี้ ปัดไฟหน้า หนึ่งเก้าศูนย์ E แต่ยางพี่เขาแบบว่า มีความได้เปรียบนิดนึงตรงที่ใส่ อาตองแปดมาวิ่ง <laughs> โอ้เสียงเงียบเงียบ อุ้ย
อันนี้ไม่ใช่รถผมเลย
ไม่ใช่รถพี่ใช่ไหมตกใจตกใจด้วยโอ้โหสตาร์ทปุ๊กปักเลย
ภายในเครื่องนะครับก็เป็น สองจุดสาม นะครับ มี header มีอะไรครบทุกอย่างนะครับ โหแต่เสียงเงียบมากแบบ ห้องเครื่องเต็มๆ แน่นๆ เลยคันนี้